อ้าวสวัสดีครับครอบครัวเกษตรรับทราบทุกท่านครับไหนชาวสวนทุเรียนคนไหนอยากจะเอาลูกทุเรียนไปฝากกับญาติพี่น้องหรือว่าอยากจะเอาลูกทุเรียนเนี่ยไปขายของในออนไลน์และอยากจะให้เนื้อและรสชาติของลูกทุเรียนเนี่ยมีความหวานมันหอมและอร่อยกว่าทุเรียนปกติเนี่ย สองถึงสาม เท่า คลิปนี้นะครับผมผมจึงจะมาให้ทุกคนนะครับรู้เทคนิคและวิธีการบ่มทุเรียนที่ผมได้ทำการทดลองเมื่อปีที่แล้วนะครับผมซึ่งผลตอบรับออกมาดีมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเนื้อที่ละเอียดนะครับผมเส้นใยน้อยข้างนอกแห้งข้างในฉ่ำและได้เนื้อสัมผัสที่แตกต่างจากวิธีการบ่มอื่นๆนะครับผม ผมเลยอยากจะเอาเทคนิคของผมที่ได้ทำการทดลองและได้ผลตอบรับที่ดีเนี่ยมาบอกต่อกับชาวครอบครัวเกษตรทราบทุกคนนะครับผมผมรับรองเลยว่าทุกท่านเนี่ยไม่เคยได้ทำหรือว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับผมวิธีนี้นะฮะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยนะครับผมไปกันเลยครับ โอเคครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่วิธีการบ่มทุเรียนนะครับเดี๋ยวผมขอแวะเรื่องการใส่ปุ๋ยกันสักเล็กน้อยนะครับผมเนาะหลายคนก็รู้แล้วใช่ไหมครับผมว่าผมเนี่ยจะแนะนำให้ใส่ปุ๋ย สิบห้า ห้า ยี่สิบ ในช่วงที่ผลเนี่ยมีอายุ หกสิบ วันนะครับผมแล้วหลังจาก หกสิบ วันมาเป็นผล เจ็ดสิบ วัน แปดสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อย วันเนี่ยผมจะแนะนำให้เพิ่มโพแทสเซียมขึ้นมาหน่อยนะครับผมเป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า สิบห้า ห้า สามสิบห้า สิบสาม หก สามสิบหก สิบสอง เจ็ด สามสิบห้า อะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับที่มีโพแทสเซียมสูงๆขึ้นมาหน่อยนะครับผมเนาะในช่วงผลตั้งแต่ เจ็ดสิบ วันขึ้นไปนะครับแล้วหลายคนก็สงสัยว่าทำไมแต่ละช่วงเนี่ยผมให้ใช้ปุ๋ยที่มีโพแทสเซียมสูงจังเลยในการบำรุงลูกทุเรียนนะครับผมเนาะก็คำตอบก็คือว่าโพแทสเซียมนะครับผมมีหน้าที่ช่วยในการขนส่งน้ำตาลขนส่งแป้งเข้าสู่ผลทุเรียนนะครับทำให้เนื้อทุเรียนเนี่ยมีรสชาติที่หวานและคุณภาพของเนื้อเนี่ยมีความเหนียวความแน่นนะครับผมความหนึบความหนับด้วยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือเหตุผลที่ผมเลือกใช้โพแทสเซียมที่สูงๆนะครับผมแล้วหลายคนก็สงสัยว่าทำไมเนี่ยผมให้หยุดใส่ปุ๋ยในช่วงที่ผลเนี่ยมีอายุ แปดสิบ วันตามจริงเนี่ยใครจะเลิกใส่ปุ๋ยในช่วงผล แปดสิบ วันก็ได้หรือจะหนึ่งร้อย วันก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ท่านเลยเนาะแต่ผมขอแบ่งเป็นสองอย่างคือถ้าอยากได้รสชาติที่อร่อยเนี่ยให้หยุดใส่ปุ๋ยในช่วงที่ผลมีอายุ แปดสิบ วันแต่ถ้าอยากได้น้ำหนักหรือขนาดเนี่ยให้ไปหยุดใส่ปุ๋ยในช่วงที่ผลมีอายุ หนึ่งร้อย วันเนาะทำไมหยุดการใส่ปุ๋ยในช่วง แปดสิบ วันถึงได้รสชาตินะครับเมื่อเราหยุดใส่ปุ๋ยในช่วงผลมีอายุ แปดสิบ วันเนี่ยนะครับต้นทุเรียนเนี่ยก็จะเลิกเอาสารอาหารหรือเอาปุ๋ยที่เราให้ไปเนี่ยนะครับเลิกเอาไปใช้ในเอ่อไม่ว่าจะเป็นใบหรือกิ่งหรือลำต้นนะครับแล้วเขานะครับต้นทุเรียนเนี่ยจะโฟกัสการที่ลำเลียงแป้งลำเลียงสารอาหารเนี่ยมาที่ลูกทุเรียนซะส่วนใหญ่เนาะก็ผมเลยเนี่ยเลือกที่จะหยุดใส่ปุ๋ยในช่วงผล แปดสิบ วันอะไรประมาณนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการบ่มทุเรียนกันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วิธีการบ่มกันเลยนะครับเสียงในห้องนี้อาจจะมีความก้องๆนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับผม วิธีการบ่มก็จะง่ายเลยนะครับผมก็จะคัดเลือกทุเรียนที่มีความแก่ออกมาตั้งไว้บนโต๊ะแบบนี้เลยนะครับ ผมจะไม่เอาลูกทุเรียนวางไว้โดยตรงกับพื้นปูนแบบนี้นะครับผมเพราะว่าพื้นปูนเนี่ยถือว่าเป็นวัสดุที่สามารถดูดความชื้นได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็อาจจะทำให้ลูกทุเรียนของทุกท่านเนี่ยมีเนื้อที่แห้งมีเนื้อที่แข็งแล้วก็มีโอกาสทำให้เนื้อเนี่ยสุกลายหรือว่าสุกไม่เท่ากันได้นะครับผมผมเลือกที่จะใช้โต๊ะมาวางไว้แบบนี้แล้วก็ค่อยเอาทุเรียนเนี่ยวางไว้บนโต๊ะแทนนะครับไม่ได้เอาทุเรียนเนี่ยวางไว้กับพื้นโดยตรงเนาะท่านไหนนะครับมีไม้มีไม้ไผ่หรือมีอะไรก็ได้นะครับผมก็สามารถเอามากั้นไว้ก่อนแล้วค่อยวางทุเรียนได้แบบนี้เลยนะครับผมอ่ะอันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนที่สองเนี่ยนะครับผมจะอยากแนะนำให้เอาวางไว้ในห้องน้ำนะครับแต่เนื่องจากในห้องน้ำผมเนี่ยมีขนาดที่เล็กมากแล้วก็มันจะมีผู้คนมากมายเนี่ยใช้สอยในห้องน้ำเนี่ยเป็นประจำบ่อยครั้งเนาะก็เลยอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ที่จะนำลูกทุเรียนเนี่ยไปไว้ในห้องน้ำนะครับผมเลยสร้างเป็นสภาวะแวดล้อมขึ้นมาใหม่ครับโดยการใช้ถังน้ำแบบนี้นะครับผมทุกท่านจะเลือกใช้เป็นกระมังก็ได้นะครับแล้วก็เติมน้ำเข้าไปนะครับอ่าโอเคในนี้ก็มีน้ำเนาะก็เอามาวางไว้สักสองอันนะครับวางไว้สักสองอันแบบนี้นะครับผมก็วางไว้เป็นคู่แบบนี้เลยนะครับผมก็ที่ผมทำแบบนี้นะครับก็เพื่อจะสร้างสภาวะแวดล้อมความชื้นให้แก่ลูกทุเรียนนะครับผมหลายคนก็ถามว่าทำไมถึงต้องสร้างสภาวะแวดล้อมความชื้นให้แก่ลูกทุเรียนในการบ่มด้วยนะครับคำตอบก็ง่ายๆเลยนะครับผมคือความชื้นเนี่ยจะช่วยทำให้ลูกทุเรียนเนี่ยสุกเร็วยิ่งขึ้นนะครับผมและนอกจากนี้นะครับความชื้นก็จะช่วยทำให้เอนไซม์นะครับผมที่มีประโยชน์ในลูกทุเรียนเนี่ยทำงานได้เป็นปกตินะครับแล้วก็ต่อมาก็คือว่ามันจะช่วยสร้างเอทิลีนอีกด้วยนะครับก็ช่วยสร้างนิดหน่อยนะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการทำแบบนี้เนาะทำแบบนี้ก็ได้หรือจะเอาไว้ในห้องน้ำก็ได้นะครับหรือเอาไว้ในห้องที่มีความชื้นสูงๆหน่อยก็ได้เหมือนกันเนาะเอาไว้แบบนี้นะครับเป็นเวลาสามวันนะครับสามวันเท่านั้นทิ้งไว้แบบนี้โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะครับผมโอเคไปดูกันต่อครับ สมมุติว่าสมมุตินะครับสมมุติว่าเวลาล่วงเลยมาสามวันเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็จะทำการเอาถังน้ำทั้งสองอันนี้เอาออกไปข้างนอกเลยนะครับผมไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับลูกทุเรียนแล้วนะครับหรือท่านใดเอาลูกทุเรียนไว้ในห้องน้ำก็สามารถนำออกมาไว้ในห้องแอร์แบบนี้ได้เลยนะครับผมใครไม่มีแอร์ก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถเอาไว้ในอุณหภูมิที่ปกติก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็รอสุกไปนะครับผมแต่ว่าก่อนที่ผมจะรอสุกเนี่ยผมจะเอานำมาไว้ในห้องแอร์แบบนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เปิดแอร์ไว้แต่ว่าไม่ต้องตกใจไปนะครับผมไม่ต้องเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนทุกเวลาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เปิดเท่าที่จำเป็นครับสมมุติว่าผมนอนในห้องนี้นะครับผมตอนคืนผมก็จะนอนเปิดแอร์ผมก็จะเปิดแอร์ช่วงตอนกลางคืนแล้วผมตื่นมาผมก็ปิดแอร์แค่นั้นนะครับผมไม่ได้เปิดทุกเวลาอะไรแบบนั้นเนาะก็ ข้อดีของการเปิดแอร์ให้กับลูกทุเรียนหรือทุเรียนเนี่ยอยู่ในอุณหภูมิที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเนี่ยข้อดีคืออะไรนะครับข้อดีคือการหายใจของลูกทุเรียนเนี่ยก็จะเริ่มช้าลงนะครับผมแล้วก็การพัฒนารสชาตินะครับก็จะลึกขึ้นดีขึ้นนะครับผมและทุกครั้งที่ผมเอาไว้ในห้องแอร์นะครับผมผมก็จะทำการเอามีดนะครับผมปาดที่บริเวณขั้วแบบนี้นะครับผมปาดที่บริเวณขั้วแบบนี้ทุกๆวันนะครับปาดจึ้งปาดจึ้งแล้วก็ปาดจึ้งไปนะครับผมเอาไว้ในห้องนี้สามวันเหมือนกันนะครับและทุกวันผมก็จะปาดไปนะครับปาดทีละนิดทีละนิดทีละนิดปาดครั้งเดียวเป็นเวลาสามวันปาดสามครั้งแค่นี้เองเลยนะครับและหลังจากที่เรานะครับผมบ่มไว้ในนี้ห้องแอร์อีกสามวันแล้วนะครับผมหลังจากนั้นผมก็จะเอาไว้ข้างนอกหรือห้องที่มีอุณหภูมิปกติเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็รอสุกได้เลยนะครับผมวิธีนี้นะครับผมใครสนใจก็สามารถลองไปทดลองใช้กับที่บ้านดูได้เลยนะครับผมเนาะรับรองว่าเนื้อที่ได้รับประทานเนี่ยผมเชื่อว่ามีรสชาติที่แตกต่างมีสัมผัสที่แตกแยก <laughs> อะไรแบบนี้แน่นอนนะครับรสชาติมีรสชาติที่ดีหวานมันหอมมากกว่าวิธีการบ่มอื่นๆ สองถึงสาม เท่าแน่นอนนะครับผมและนอกจากนี้นะครับเนื้อสัมผัสก็ข้างนอกมันจะแห้งๆข้างในมันจะฉ่ำๆเลยนะครับผมแล้วก็เนื้อละเอียดไม่เป็นใยด้วยนะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะครับอ่ะสนใจก็สามารถลองไปทำดูได้นะครับผมถ้าท่านไหนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube เกษตรรับทราบด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ